เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สามแล้วนะคะช่วงนี้ที่บอกไปว่าเรามี gadget เก๋ๆมาให้ดูกันนะคะเป็น gadget ใหม่ๆเลยอืมมาแล้วเออ
เอามาแล้วเหรอเอาคุณผู้ชมครับและนี่นะครับ
ขอขอขอชอบชอบชอบคันเนี้ยขอ
เฮ้ย
เอากลับบ้าน
อืม
ไม่ใช่
เขินเลยนะกับผู้หญิงเนี่ยอาบินชอบเปล่าชอบคุณน้ำมาต่อยเปล่า
คุณ
ชอบคุณน้ำมาต่อยไหม
น้ำมาตัวเปล่า
ชอบไหม
ชอบเปล่า
ชอบไหม
ไม่รู้
ไม่
เอ้ยเขินนะดิ
ไม่รู้ไม่รู้ดูทรงผมนี่
โอ้นะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่นะครับก็คือช่วงที่สามนะครับกับรายการ
ค่ะ
Block Out อย่างที่น้องมาตอยบอกไปวันนี้เรามีเรื่อง
ใช่ค่ะ
ช่วยฝากที่ให้หน่อย
ของ gadget ที่กำลังมาแรงมากเลยในช่วงนี้แต่ว่าก่อนอื่นนะครับก็เราไปขอย้ำประเด็น
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส นะครับเกี่ยวกับช่วงนี้มันวันเด็กด้วยนะครับอ่าอ้าว
ให้คุณลองคิดนะคะคำขวัญวันเด็กปีนี้ในแบบของคุณเองนะคะส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะที่
อ้าวพังหมดแล้ว
สี่สองสองหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับผมก็คิดกันเข้ามาแล้วกันส่งเข้ามาและช่วงสุดท้ายครับของรายการ Block Out ของเรานะครับเรามีในเรื่องของนะฮะเป็นกิจกรรมนะครับร่วมเล่นเกมร่วมเล่นเกมนะครับเพื่อชิงของรางวัล gift voucher นะครับที่พาจากเอสตาเต้เขาเขียวนั่นเอง
ใช่ค่ะเป็น camping and resort ที่แบบสวยมากๆเลย
แม่นแล้วนะฮะสวยมากนะฮะแล้วก็อยู่ท่ามกลางบรรดากวางนะฮะสัตว์น้อยใหญ่ต่างๆนะครับก็เป็นว่าถ้าเกิดว่าอยากลองไปพักเนี่ยเราไปหาข้อมูลกันก่อนที่จะโทรเข้ามาถ้าเกิดว่าสวยโทรเข้ามาเลยครับมาเล่นกับเรานะครับผม
สวยมากเลย ถ้าเกิดว่าสวยถ้าเกิดไม่สวยอะโทรได้ไหม
ฮะถ้าเกิดไม่สวยก็แล้วแต่ดุลยพินิจอยากได้ของฟรีหรือเปล่าเออนะครับ
อ่ะอ๋ออ่ะอ่ะอ่ะโทรกันเข้ามานะคะในช่วงสุดท้ายของรายการของเราแน่นอนค่ะเราให้คุณนะคะมาลุ้นรับเลยเพียงตอบคำถามของเราง่ายนิด
ใช่ศูนย์สองห้าศูนย์แปดศูนย์หนึ่งสี่สี่ครับโทรเข้ามาครับเอาล่ะวันนี้ผมมีในเรื่องของงานเทศกาลและกันที่เรียกได้ว่าเป็นเทศกาลที่จ๋า
ทำไม ทำไม
ฮะ
หนึ่ง
อันนี้มาจากเรื่องอะไรเนี่ย
ว่าใจดิสนีย์เพลน
โอ้เหรอไอ้ตรงใบพัดนี่เขาเรียกว่าอะไรใบพัดเครื่องบินเรียกว่าอะไร
Plane Disney plane
น้าเมยต้องบอกเอง
น้ำเมยต้องบอกเองเพราะน้ำเมยไม่รู้
อะไรมันไม่รู้อ่ะ
น้าเมยต้องบอกเอง
เออ
นักเรียนที่ไหนเจาะหูเนี่ยพี่เมยผิดระเบียบนะเอาออกไปเลย
เออเออเออ โรบินโหดกับน้ำเมยทำไม อะไรเขาเรียกว่าอะไร อะไรเดี๋ยวอาบินลอง present เครื่องบินดิ
Presents
present present อันนี้คืออะไรครับอันนี้คืออะไร ครับ
What it is
What is
พาพายเลอร์
อะไรนะ
พาพายเลอร์
อ๋อเสาเครื่องบิน propeller ฮะ
อืม
อันนี้เรียกว่าอะไรฮะตรงปีกตรงปีก
วิงส์
อ๋อ
Wings
หางฮะหางเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
น้าเมยต้องตอนนี้ตาน้าเมยแล้วต้องน้าเมยเจ้าบอกเอง
อ่า
เพราะเพราะอะไรไม่รู้
อ่าอ่าเอาเป็นว่าครับเรามาเข้าเรื่องเทคโนโลยีกันดีกว่านะฮะเทคโนโลยีนะครับสมัยนี้นะครับเขาเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยโลกเราก้าวหน้าไปมากนะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
พี่เมย
ลืมไปแล้วลืมไปแล้วลืมไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับเรียกได้ว่านะครับเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็มีงานเปิดตัวครับกับงานที่มีชื่อว่า
เบี่ยงเบนประเด็น ค่ะ
ซี อี เอส สองพัน อ่าไม่ใช่ สิบสามแล้ว สิบสี่ นะครับผมอ่านะครับก็เป็นงานอ่าเทศกาลนะครับ
เกือบละเกือบละ
Consumer Electronic Show นะครับเป็นเกี่ยวกับเอาเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเอาแกดเจิตต่างๆมาจัดโชว์ว่าปีนี้เนี่ยจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะนำมาเสนอคุณผู้ชมบ้าง
มาจัดโชว์ ใช่แล้วค่ะ
และนะครับงานนะครับขอบอกเลยว่าเขาจัดวันนี้วันสุดท้ายใช่ไหมครับพี่ปอดิวใช่ไหมครับวันนี้จัดวันสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับสามารถไปชมได้นะครับอยู่ที่
ลาสเวกัส
ลาสเวกัสประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ
ไปไปเลยปะจองตั๋วยัง
ว่าไปโอ้ง่ายนะแหม
อ้าวไม่ไปเหรอ
ยังกับยังกับไปสยามอะไรอย่างงี้นะครับ
เออพูดเหมือนง่าย
อ่ะนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็นะลองติดตามข่าวสารดูแล้วกันแต่วันนี้เนี่ยไม่ต้องไปอัปเดตกันถึงในคอมครับมาอยู่ที่หน้าจอนะครับเพราะวันนี้ผมมีในเรื่องของสินค้า
โอ้ย มากมายเลย
นะครับที่เป็นพระเอกครับของงานในครั้งนี้นะครับพระเอกของงานในครั้งนี้นะครับคงจะหนีไม่พ้นสิ่งนี้ครับนะฮะกับเครื่องนะครับปริ้นสามมิติ
โอ
เออ้ นะฮะคือคุณเนี่ยแค่เพียงแค่สเก็ตภาพสเก็ตร่างสเก็ตแบบลงไปนะฮะใส่เข้าไปในเครื่องปั๊บนะฮะถ้าเป็นเครื่องปริ้นรุ่นก่อนก็จะเป็นแค่น้ำหมึกใส่กระดาษออกมา
อืม โอเร แบะแบะออกมา
แต่อันนี้ครับจะสร้างเป็นโครงสร้างขึ้นมาครับและสามารถใส่ส่วนประกอบไปได้หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะพลาสติกโพลิเมอร์
โอเอ
อ๋อ
ครับเซรามิกหรือว่าสามารถใส่โลหะไปได้ก็มีครับ
จริงเหรอ
เออต่อไปนี้ในอนาคตถ้าเกิดว่าอยากได้กะละมังสักอันหนึ่ง
เอาเป็นว่า ก็แค่ปริ้นออกมา
ก็ปริ้นออกมาได้กะละมังมาซักผ้าแล้ว
โอ้ดีดีดี
ไปชมวิดีโอครับเป็นไปได้ยังไงเป็นไปได้ยังไง
Digital store. The idea is that you can purchase the designs for these characters for as low as ninety-nine cents and then print them out as many times as you want, paint them, turn them into whatever you want. But what people here seem most excited about seeing are the new models of MakerBot digital printers. This is the MakerBot Replicator Mini. It costs one thousand three hundred seventy-five dollars. It can print objects about five inches in height. The new industrial strength version of the MakerBot printer is the Replicator Z eighteen. It goes for six thousand five hundred dollars. MakerBot says this new model is a game changer for industry because until now, you'd have to spend around thirty thousand dollars to get a digital printer that's this big. An entire section of this trade show that's devoted to the emerging world of three D printing.
From tools and toys to models and jewelry, MakerBot's printer allows anyone to design and create.
อ้าวนะครับเป็นไงบ้างครับผมเชื่อเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมหลายๆท่าน
อืม
อาจจะเล็งไว้แล้วว่าหูอยากได้อะจะมาเอามาทำ
อืม
figure นะฮะของพวกตัวการ์ตูนอะไรอย่างนี้เอ้ยนี่ก็เจ๋งมากเลยนะอย่างที่ผมบอกไปอะไรก็ทำได้ครับเมื่อมีเครื่องปริ้นสามมิตินะครับและไม่ใช่แค่เพียงเครื่องปริ้นสามมิติเท่านั้นนะครับที่จะออกมาวางจำหน่ายในปี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สองพันสิบสี่ นี้
มีอย่างอื่นอีกด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็น
มีอย่างอื่นอีกมากมายเลยมันจะเป็น
ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
เป็นอะไรใช้พลังงานแสงอาทิตย์
เออมันเป็นแบบว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรสมาร์ทโฟนที่แบบใช้ในการชาร์จแสงอาทิตย์ชาร์จจากแสงอาทิตย์อะ
อ่ะ อะไร
เอามาชาร์จกับแสงอาทิตย์ไงพี่เมย์ใช้แสงอาทิตย์ปุ๊บอะเราก็จะชาร์จได้
อ๋อก็เหมือนว่าเรามีมือถือเนี่ยพอแบตหมดปั๊บเราใส่เคสอันนี้เข้าไปชูขึ้นแสงอาทิตย์นะฮะแบตเต็ม
ใช่ ชาร์จ ปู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 
แต่ตัวเราไหม้ไง เอาไปวางไว้เฉยๆเออนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นพลังงานสะอาดแล้วกันนะครับที่จะออกมาวางจำหน่ายกันในปี
ยิงแสงออกมาใช่ค่ะ
สองพันสิบสี่
อ๋อ
อ่านะครับโอ้โห
รู้ รู้ได้ไงว่าสะอาด
บินแกล้งน้ำเมยทำไม
อ่ะมินแกล้งน้ำเมยทำไม
อาบิน
ดุดุน้ำเมยน้ำเมย
ดุจังเลยอ่ะ ชกแล้วชกมวยชกมวยเออ
เออ
เออเอา
เออ
หลานผมหลานผมหลานผม
อ่ะต่อไปค่ะเป็นเครื่องครัวไฮเทคค่ะ เครื่องครัวไฮเทคเป็นไง
เครื่องครัวไฮเทคครับต้องขอบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยแม่บ้านนะฮะก็สรรหานะฮะสิ่งที่จะมาตอบสนองตอบโจทย์ให้กับพวกเขาได้ให้พวกเขาเนี่ยเวลาเตรียมกับข้าวให้สามีให้ลูกเนี่ย มันสะดวกยิ่งขึ้นนะครับก็นะครับเป็นเครื่องครัวไฮเทคครับที่สามารถทำงานครับร่วมกันกับสมาร์ทโฟนได้คุณอยากกินอะไรอ่ะอยากกินแกงเขียวหวานไก่
อืม อืม
มันกระปุกอยู่อ่ะ
ใส่เครื่องปรุงเข้าไปปั๊บนะฮะกดในอ่าสมาร์ทโฟนว่าจะกินแกงเขียวหวานไก่ปรุงเลยฮะ
เอ้ย
กินได้เลยนะครับ
ง่ายงั้นเลยเหรอ
ง่ายงั้นเลยนะครับก็ใส่ไปว่าจะใส่อะไรกี่ช้อนชาวัดไปแล้วนะฮะ fix ไว้คุณก็สามารถกินแกงเขียวหวานไก่ได้ง่ายๆ
อืมต่อไปค่ะเป็นระบบถ่ายภาพอัจฉริยะค่ะเป็นแบบว่า
อ่าเป็นยังไงระบบถ่ายภาพอัจฉริยะ
สมมุติว่าเราถ่ายแบบจะถ่ายรูปเครื่องบินอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เออ
เราก็แค่แบบตั้งเอาไว้อะมันจะบอกว่าจุดประสงค์เนี่ยเอามาเพื่อพัฒนาค่ะเอามาเพื่อพัฒนาที่แบบว่าเกี่ยวกับเห็นป่ะเห็นรูปป่ะ
อ่า มุมมองภาพใหม่ๆนะครับก็คือว่าต่อไปนี้เนี่ยเราไม่ต้องถ่ายภาพในสตูดิโอแบบแค่แบบมีกล้องนี้หรือว่ากล้องนี้นะครับแต่ว่าเราสามารถมีกล้องที่บินบินอยู่ข้างบนเนี่ย
ใช่ค่ะ ถูก เออ
เราพูดสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเข้าสู่ Block Out นะครับผมสวัสดีครับพอพอพี่พี่พี่อย่าบินทางนั้นนะฮะมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับผม
อัจฉริยะ อ๋อ ตามนั้นอะ <laughs> อ่ะแล้วแต่พี่เมยนะคะ
อะไร เอาเลยครับและนี่นะครับก็คือนะครับเทคโนโลยีใหม่ๆมีหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองไปอัปเดตกันแล้วกันถ้าเกิดว่ามีอะไรใหม่ๆอีกเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในรายการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Block Out อย่างแน่นอนใช่ไหมครับคุณอาบิน
ค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้
อ่า
อะ
เอาเลยครับช่วงหน้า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 
ช่วงหน้าช่วงหน้า ช่วงหน้าช่วงหน้ามี เอ็ม วี Music Video ค่ะ
อ่าเรามีมิวสิกวิดีโอนะครับที่เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นกระแสดังมากๆเลยในสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ
ของ มาก ใช่ค่ะ
ผมเชื่อว่าสาวกเกาหลีหลายคนนะฮะคงจะรู้จักพวกเขาทั้งสองคนเป็นอย่างดีเขารวมตัวกันนะครับเป็นหญิงและชายศิลปินหญิงและศิลปินชายแต่ว่า
อืม เซ็กซี่มากๆต้องขออุบไว้เลย
อืมต้องขออุบไปเลยนะว่าเขาทำอะไรกัน
เอ้ยเขาไม่ได้ทำอะไร
เอ้ยนะฮะเอาเป็นว่าช่วงหน้าดีกว่าครับ
ริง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 
Block Out
우리에게 내일은 없어. 망설이지 마. 더 늦기 전에 난 날 밀어내지 마. 우리 둘이 지금 여기서 사랑.